สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาใกล้อุชชบุรีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคานี้ พึงนำก้อนฟองน้ำใหญ่มา บุรุษผู้มีจักษุพึงเห็นเพ่งพิจารณาก้อนฟองน้ำใหญ่นั้นโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย ก้อนฟองน้ำนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้เลย สาระในก้อนฟองน้ำพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ ภิกษุย่อมเห็นเพ่ง พิจารณารูปนั้นโดยแยบคาย เมื่อภิกษุนั้น เห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคายรูปนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ สาระในรูปพึงมีได้อย่างไร ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อฝนเม็ดหยาบตกอยู่ในสรทสมัย ฟองน้ำในน้ำย่อมปรากฏขึ้นและย่อมดับไป บุรุษผู้มีจักษุพึงเห็น เพ่งพิจารณาฟองน้ำนั้นโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นเพ่ง พิจารณาอยู่โดยแยบคายฟองน้ำนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้เลย สาระในฟองน้ำนั้นพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใด เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ ภิกษุย่อมเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย เวทนานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่า หาสาระมิได้ สาระในเวทนาพึงมีได้อย่างไร ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อนยังอยู่พยับแดดย่อมเต้นระยิบระยับในเวลาเที่ยง บุรุษผู้มีจักษุพึงเห็นเพ่งพิจารณาพยับแดดนั้นโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย พยับแดดนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่า หาสาระมิได้เลย สาระในพยับแดดนั้นพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต อยู่ในที่ใกล้หรือไกล ภิกษุย่อมเห็นเพ่งพิจารณาสัญญานั้นโดยแยบคาย เมื่อภิกษุนั้นเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย สัญญานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ สาระในสัญญานั้นจะพึงมีได้อย่างไร ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษผู้มีความต้องการด้วยไม้แก่น เสาะหาไม้แก่นเที่ยวแสวงหาไม้แก่นอยู่ ถือเอาจอบอันคม พึงเข้าไปสู่ป่า บุรุษนั้นพึงเห็นต้นกล้วยใหญ่ ตรง ใหม่ ยังไม่เกิดแก่นในป่านั้น พึงตัดโคนต้นกล้วยนั้นแล้วจึงตัดปลาย แล้วจึงปอกกาบใบออก บุรุษนั้นปอกกาบใบออกไม่พึงได้แม้กระพี้ ในต้นกล้วยใหญ่นั้น จะพึงได้แก่นแต่ที่ไหน บุรุษผู้มีจักษุพึงเห็นเพ่ง พิจารณาอยู่โดยแยบคายซึ่งต้นกล้วยใหญ่นั้น เมื่อบุรุษนั้น เห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย ต้นกล้วยใหญ่นั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาแก่นไม่ได้ แก่นในต้นกล้วยพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ ภิกษุย่อมเห็น เพ่งพิจารณาสังขารนั้นโดยแยบคาย เมื่อภิกษุนั้นเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย สังขารนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ สาระในสังขารทั้งหลายพึงมีได้อย่างไร ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนักเล่นกล หรือลูกมือนักเล่นกล พึงแสดงกลที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง บุรุษผู้มีจักษุพึงเห็นเพ่งพิจารณากลนั้นโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย กลนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ สาระในกลพึงมีได้อย่างไรแม้ฉันใด วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีตอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ ภิกษุย่อมเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย เมื่อภิกษุเห็นเพ่งพิจารณาวิญญาณนั้นโดยแยบคาย วิญญาณนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ สาระในวิญญาณพึงมีได้อย่างไรฉันนั้นเหมือนกันแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในรูปทั้งในเวทนา ทั้งในสัญญา ทั้งในสังขาร ทั้งในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ ทรงแสดงแล้วว่า รูปอุปมาด้วยก้อนฟองน้ำ เวทนาอุปมาด้วยฟองน้ำ สัญญา อุปมาด้วยพยับแดด สังขารอุปมาด้วยต้นกล้วย และวิญญาณอุปมาด้วยกล ภิกษุย่อมเพ่งพิจารณาเห็นเบญจขันธ์นั้นโดยแยบคายด้วยประการใดๆเบญจขันธ์นั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเป็นของเปล่าด้วยประการนั้นๆก็การละธรรมสามอย่างอันพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาดังแผ่นดินปรารภกายนี้ทรงแสดงแล้ว ท่านทั้งหลายจงดูรูปอันบุคคลทิ้งแล้ว อายุไออุ่นและวิญญาณย่อมละกายนี้เมื่อใด เมื่อนั้นกายนี้อันเขาทอดทิ้งแล้วย่อมเป็นเหยื่อแห่งสัตว์อื่นหาเจตนาไม่ได้ นอนทับถมแผ่นดิน นี้เป็นความสืบต่อเช่นนี้ นี้เป็นกลสำหรับหลอกลวงคนโง่ เบญจขันธ์เพียงดังว่าเพชฌฆาตผู้หนึ่ง เราบอกแล้วสาระไม่มีในเบญจขันธ์นี้ ภิกษุผู้มีความเพียร อันปรารภแล้ว มีสัมปชัญญะ มีสติพึงพิจารณาขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ภิกษุเมื่อปรารภบทอันไม่จุติคือนิพพาน พึงละสังโยชน์ทั้งปวง พึงกระทำที่พึ่งแก่ตน พึงประพฤติดุจบุคคล ผู้มีศีรษะอันไฟไหม้ ดังนี้